เขาคนนี้เป็นพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทย และอยู่ในใจของผู้หญิงหลายคนเลยล่ะค่ะสำหรับติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ถ้าพูดถึงชื่อนี้แล้ว เชื่อว่าเป็นสามีในฝันของใครหลายคน เพราะเขานั้นมีทั้งหน้าตาที่หล่อเหลา และมีฝีมือในการทำงาน ติ๊กเริ่มเข้าวงการบันเทิงขณะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย โดยรับเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาทางโทรทัศน์ และภาพนิ่งสำหรับงานโฆษณา ก่อนที่ผู้กำกับอุ๋ยนนทรีได้มาเห็นเขาในสตูดิโอ และทาบทามให้เขาเล่นเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่อง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันธพาลครองเมือง ในบทแดง ไบเด้ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นประวัติการณ์ทั้งด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ นับเป็นภาพยนตร์ที่ปลุกกระแสหนังไทยที่อยู่ในช่วงซบเซาให้กลับมา และเป็นการแจ้งเกิดให้กับตัวเขา ฝีมือดีตั้งแต่เริ่มต้น ไม่แปลกใจเลย ทำไมถึงอยู่ในวงการบันเทิงมาได้จนถึงทุกวันนี้ ถ้าให้พูดถึงความหล่อ ตั้งแต่เริ่มเห็นจนปัจจุบันก็ไม่เปลี่ยนไปเลย ไม่รู้ว่าเคล็ดลับดูแลตัวเองดีอย่างไรกันนะ ถึงได้ดูดีมาโดยตลอด แต่วันนี้เราจะพามาดูความน่ารักของลูกชาย ซึ่งแน่นอนว่าเขามีลูกสองคนก็คือ น้องเต้น เจตบดินทร์ ลูกชายคนโต และน้องติน เจตติน ลูกชายคนเล็ก เมื่อล่าสุดในไอจีของแม่พีทได้โพสต์ภาพถ่ายสุดละมุนของน้องเต้น ลูกชายคนโต ที่ตอนนี้เริ่มจะโตเป็นหนุ่มแล้ว บอกได้เลยค่ะว่ายิ่งโตยิ่งหล่อ ฉายแววพระเอกในวงการในอนาคตแน่นอน อย่างว่าแหละค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เอาเป็นว่าเราไปตามชมความน่ารักของน้องกันเลย